ตายห่าแล้วที่ตกใจอ่ะ
อ๋อ
เคยมันตกใจ
ขอบคุณมากครับที่เกิดมา วันนี้เรามีพ่อแม่ เรามีพ่อแม่ทุกคนนะครับ วันนี้ที่คุณเกิดมาได้ ขอขอบคุณพ่อแม่ทุกสิ่งทุกอย่าง ชีวิตเนี่ย จะมอบให้ได้ไหมกระเทย
อ๋อเดี๋ยวคิดดูอีกสองคำ
น้องออนเจออนอีออนอีออนเลยกระเทยแลกได้ไหม
ฮะ
รับฝากไว้ด้วยนะคืนนี้อย่าไปแก้ผ้าที่
ขอเป็นตัวนะครับขอเป็นตัวนะครับ
นั่นรักตลอดเลยว่ะ
ขอเป็นตัวนะ
นั่งยิ้มนะที่ผายโดนแกล้ง
โอ้แบบเหมือนที่เหมือนวาเลนไทน์เลยมีตลกเลย
หมอนานยังอายที่ดู รักกันชอบกันด้วยใจ
เป็นอะไรเลยคนนั้น
อะไรไม่มีอะไรมาฝาก รักตัวไม่ใช่รับของฝาก ให้เราปากกันอยู่ทำไม อกพวงนี้ ไม่มีค่าแท้ มีแย่ ได้ไหม อกพวงนี้ไม่มีค่าแท้ อกแย่ ได้ไหม อย่าไป รบกวน มันจะชวนโดดได้ไหม ถ้าไปมาใช่กระสือฮึบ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  เป็นกระสือโอ้โอ้ ฮึบฮึบฮึบ ว้าวโอ้ถึงเจอ ว้าว
เฮ้ยกูนั่งไม่ได้ พอแล้ว นั่งไม่ได้
เอ้นี่มาไหม สวัสดีครับ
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 วันนี้
ก
ดมาหรือยัง
อะไรนะ
กดไลค์กดไลค์มาหรือยัง
ค่ะยืนเข้าแถวยืน
รางวัลที่3ได้แก่
ยัง
อ๋อยัง
รางวัลที่1ยังเลย
อ๋อ
เดี๋ยวถ้าใครได้รางวัลที่1เราจะให้สายสะพาย อันนี้ถ้าได้ไปแล้วจะไปฟรีตลอดทางเลยค่ะจากหนองเงินไปยันกรุงเทพ
ไม่ใช่เราขึงดีๆสิ
ป้าที่นี่แหละถ้าเกิดได้รับไปอ่ะ
กูดูแล้วว่าผ้าปอที่หอมพกมา
ใช่
โอ้มันเหลือมาเนาะไม่เป็นไรเอามา
มึงตายไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าบริจาคทุกป้อม
เทพีนางสงกรานต์
เดี๋ยวนะคะเมื่อกี้ได้ฟังมาแล้วค่ะว่าเสียงกรี๊ดนี่ดังมาก
เดี๋ยวถามคนนั้นคุณพี่คะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาได้รับเลยแล้วเกิดว่าเขาเป็นเลยทำไงล่ะคะ
ให้เธอไปเลยค่ะ
เป็นอะไรเป็น
เพราะเธอสร้อยใหญ่
เป็นผีหรือไงปอบ นะคะ เดี๋ยวเมื่อกี้นี้เสียงกรี๊ดนี่รู้สึกว่าจะเป็นเบอร์ 4นะคะ เบอร์ 4ได้เสียงดังมาก
เบอร์ 4ฆ่าตัวตายได้เลย
เดี๋ยวเบอร์ 4เนี่ยจะได้รับ รางวัลจากนางสงกรานต์
เทพีนางสงกรานต์นะครับวันนี้ได้แก่
แล้วก็ เดี๋ยวเราให้รางวัลปลอบใจทุกคน
น้องเจินเจิน
ทำทำทำ
600 600นี่คือ
ทำทำท
เราจะแจกทุกคนคนละ100เพื่อให้มันไปกินเหล้ากัน มันไม่ได้เอาไปไหนรู้แล้วว่ามันต้องเอาไปกินเหล้ากัน เอาเดี๋ยว
จะมอบเลยไหม
มอบเลยค่ะมอบคนนี้ค่ะเสียงดังมาก
ขอเชิญอบต ขอเชิญอบตพี่หอมฮะก็เชิญครับ
ำมอบรางวัลชั่วร้ายเลยนะ
อยากเป็นเหรอ
กูว่าแล้วน้ำส้มปี54ไอ้ตัวนี้เลย
เมียมึงไม่กูรับ
อบตแจกเลยค่ะคนละร้อยละร้อย
ขอเชิญอบตมอบเลยครับ
แจกเลยนะคะ
เนี่ย
ชิบหาย
มันจะได้เอาไปกินเหล้ากัน
โอ้ยนั่น
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอย่าให้น้ำท่วมบ้านเมืองอีก
ขอรับเมียมันเลยรับผิดชอบ
ทำไม
ผมเป็นผู้ชาย ผมรับผิดชอบ เพราะว่าไหนๆก็เป็นแล้วก็รับผิดชอบไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูเตะมันได้
โอ้ไม่ได้แล้วมันเป็นขนาดนี้แล้ว
แล้วเมียมันเป็นของใครวะ
ก็ตีนเมียกูแล้วมึงเป็นเมีย
เอาช่วงนี้รับรางวัลจากอบตหอม
ให้ทีละ100 6 ครั้งเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ รางวัลนี้100 บาท6 คนใช่ไหมครับ
พ่อเมียมันบอกว่าโอ้พ่อมึงลงทุนมากมายกันให้คุ้มไหม
คนเดียวหมดเลยค่ะ
พอเราเข้ากัน
ไม่เป็นไรแจกมันคนเดียวก็ได้ต้องซื้อเราด้วยกัน
เอ้ยเดี๋ยวมึงไปกับอาแค่นี้
ไปงั้นได้เอาเมื่อคืนยังไม่เคลียร์เลยเมื่อคืนยังไม่กลับบ้านเลยเมื่อคืนอ่ะ
ที่เหลือ ที่เหลือเอาไว้นะ เฮ้ยที่เหลือเอาไว้
คนละ100ใช่ไหม คนละ100ครับ
ทหารสองจะลงไปนั่งดิ้งข้างล่างด้วยกัน
ไปเจอจากที่อารันนะคะ
วันนี้หนูไป
โอ้โหสนุกนะครับพี่น้อง
หนูต้องไปเมนค่ะ
เนี่ย จะบอกให้นะพี่น้อง
เมนที่วัดบ้านใหม่ก็ดีเหมือนกันนะ
เดี๋ยว กิจกรรมจบยัง เดี๋ยวเพิ่ม
ช่วงนี้มอบรางวัลเรียบร้อยขอจบพิธีการเพียงเท่านี้ช่วงนี้พบกับวงน้องเบิร์ดมิวสิกต่อไปครับผม